ອ່າ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ແຟນຄລັບ FC ທຸກໝ່ອງທຸກບ່ອນ
ดังหรือยังดังหรือยัง
ອ່າ ມື້ນີ້ <laughs> ໂອ້ ໃນຮອບຫຼາຍໆເດືອນ ຫຼາຍໆປີ ອ່າ
ต่อไหม
ເອີ ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າໂອກາດທີມງານ ອ່າ ບ່າວເສົາ ສຸວັນນະເນາະ ໃນນາມບ່າວเสาร์ลูกข้าวเหนียว ແລ້ວກໍນ້ອງສາວສຸປານີ ສີແກ້ວນະ ມື້ນີ້ເພິ່ນບັງເອີນເພິ່ນມາຕັ້ງແຕ່ງານເດີ້ມື້ນີ້ ເອີ ມາແຕ່ງານເມື່ອຄືນນີ້ນະ ກໍເລີຍໄດ້ມາແວ່ ເອີ ໄດ້ມາແວ່ເນາະ ພວກຂ້າ ແລ້ວກໍມາແລ້ວກໍຈັບຈູດກັນວ່າຊິລິບຊິງເພງ ແລ້ວກໍອັດເພງເປັນເສບສົດເນາະ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ກຳລັງຕິດຕັ້ງຢູ່ນີ້ <laughs> ຕິດຕັ້ງຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າໆພຸ້ນນີ້ ຜູ້ແຕ່ຮົ່ມຢູ່ພຸ້ນ ຮົ່ມຢູ່ເນາະ ແດດຈົນທິດຖ້ວມແລ້ວບັດນີ້ ແດດອອກແຮງແລ້ວບັດນີ້ເນາະ ນຳພາບັນດາ FC ມາເບິ່ງເບື້ອງຫຼັງເນາະ ເບື້ອງຫຼັງກ່ອນຊິຖ່າຍທຳ <laughs> ໂອ້ຍ ມາສ້າງເປັນໄດ້ຈັບຈູດ ນ້ອງສາວຫຼ້າສຸປານີຈັບຈູດຂ້ອຍ ໂອ້ຍ ມາຮອດເພິ່ນວ່າເອົາລິບຊິງເພງ ຮ້ອງເພງ ເອົາຄີບອດມານຳຢູ່ ເອົ້າ ກໍເລີຍ ອ່າ ຈັບຈູດກໍຈັບຈູດວ່າຊັ້ນ ໃສ່ເລີຍເນາະ ອ່າ ກິນໄດ້ຈັ່ງໃດແຫຼະນະ ກຳລັງລອງເຄື່ອງຢູ່ ຕິດຕັ້ງເຄື່ອງ ແຕ່ວ່າແດດຕິ ແດດອອກແຮງມື້ນີ້ ແດດອອກແຮງແຮງມື້ນີ້ ໂອ້ຍ ອ່າ ໄປໄປເບິ່ງໃກ້ໆນຳກັນບັດນີ້ ມາ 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 FC ອ່າ ນຳມາເບິ່ງເບື້ອງຫຼັງການຖ່າຍທຳ <laughs> ອັນນີ້ລອງເດີ້ ຍັງລອງຢູ່ ນ້ອງສາວສຸປານີລອງເຄື່ອງກ່ອນ ຄັນຊິເວົ້າກໍເທສສຽງນັ້ນແຫຼະ ອາຈານສຸບັນເນາະ ຫຼືວ່າບ່າວເตี้ย บ้านนาເນາະ ໃນນາມບ່າວເตี้ย บ้านนา ອັນນີ້ແມ່ນນ້ອງສາວສຸປານີ ສີແກ້ວເນາະ ກຳລັງເທສສຽງຢູ່ຕອນນີ້ ເອີ ອັນນີ້ຄອນໂທຣນເນາະ ອາຈານຄຳບານ ເອີ ເຄື່ອງອັນນ່າເພິ່ນ ເຄື່ອງລິບຊິງເພິ່ນ ເປັນອີຫຍັງເກາະຕົວນີ້
ອັນນີ້ມັນເປັນ
ວີ ແປດ ເນາະ ຕົວນີ້ ວີ ແປດ ເດີພີ່ນ້ອງເດີ
ໃສ່ ວີ ແປດ
ນີ້ໃສ່ຕົວນີ້ເນຍ ຕົວດຽວນີ້ແຫຼະນີ້ ອ່າ ກຳລັງລອງສຽງຢູ່ນີ້ ຍັງບໍ່ທັນເອົາແທ້ ຕົວນີ້ຍັງບໍ່ທັນເອົາແທ້ ເອົາເປັນເບື້ອງຫຼັງເດີຕົວນີ້
ทดสอบ
ຍັງເປັນເບື້ອງຫຼັງ ເອີ ໂອ້ ແດດອອກແຮງແລ້ວ ຢູ່ຫຼັງເຮືອນຂອງຂ້າພະເຈົ້າເອງເດີນີ້ <laughs> ເອີ
ต่อเลย
ຍັງບໍ່ທັນແມ່ນຂອງແທ້ເດີອັນນີ້ ເທສສຽງ ເທສສຽງ ລອງ ລອງລະບົບສຽງໃຫ້ໄດ້ ໃຫ້ໄດ້ສະໝ່ຳສະເໝີກັນ ອືມ
ນີ້ຕູ້ຟັງນີ້
ເອີ ນີ້ຕົວນີ້ແລ້ວນີ້
ອຸປະກອນການລຸ້ນ Modify
Modify ວີ ແປດ ອືມ
รำเพื่อหาเหมือนวาจาสั่งคำ
ເບື້ອງຫຼັງ ເບື້ອງຫຼັງພີ່ນ້ອງ ເບື້ອງຫຼັງ ເບື້ອງຫຼັງ ເອົາຢູ່ຕົງໜ້າແລ້ວມື້ນີ້
น้อยใหญ่น้องมาทางให้วันพอค่าหนึ่งอันที่หนึ่งไม่ปาพนาวัน ไอ้บ่หันไว้ใจขึ้นคงลมหินคอยก็หน่อยก่อนใหญ่ยาหาต้องให้นั่นเลยก็พอเออ เนื้อกะเส้นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบลิ้น
เสียแต่แดดออกแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย
ลง คิดฮอดแด
คันวิวยามเช้าๆนี่
ห้อยกอดเคยบรรจง
อืมตะเวนพวกสิขึ้น
โอบแขนนวลอนงเดินดูดงทุ่ง
ก็สิคักอยู่นี่
ไพร กราบไหว้ องค์หลวงพ่อยอดรวย ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาว
พอก่อน
โอ้ย
เป็นจังไดล่ะก็ฟังเบิ่งก่อน
ลองมันจู
เขาอัดเอาอยู่
โอ้ยเนาะ
บ่ได้เฮาผิด ผิดชี้บ่บ่อันนี้
เอามาแล้วให้เป็นต่อ
ผิด
ลงสนบ่
อ่า
เออ
เบื้องหลังค่ะพี่น้อง
เบื้องหลังเบื้องหลังเบื้องหลังยังบ่ทันแม่นของแท้
ไอ้อ้วยไปยังกล้องนะอ้วยยื้อตลอด
บ่ทันแม่นตัวจริง อืม
โดยโดยโดย
โดยโดย
โอ้มันแดดอันน่ะแห้ง
เอาบ่ได้เอาภาพบ่จ้ะ
แดดแห้งแดดแห้ง
บ่ได้เอาภาพบ่
ฮะ
บ่ได้เอาภาพมีแต่เฮานี่แหละเอาเบื้องหลังเฮา
โอ้
<laughs>
ตั้งกล้องไว้
เดี๋ยวสิเอาภาพไม้ซั่นน่ะ
เออ
ว่าบริสิ่งเพลงก่อนมันได้แล้ว
เออ
บ่สิเฮ็ดลิปซิงเพลงก่อน
ก็ได้เรื่อง นี่ถ้าฟังเบิ่งโอบเสียง
มีแต่
สิดิบสิ่งเพลง
นี่คือ
ฟังเบิ่งถ้ามันผ่านแล้วเฮาก็
เก่ามาเนี่ยนะ
คือสิ่งเพลงแต่ก่อนเขาจังรอ
เออ
ถ้ามันผ่านแล้วก็จังร้องเอา
น้องสาวเพิ่น
ถ้ามันแดดยังว่าเขาเข้าโฮมมันก็ได้นะ ลองสด
อืม
เป็นสร้างสร้าง
แดดแห้งแน่เด้อ เอฟ ซี เด้อแดดแห้งแน่มื้อนี้ก็ได้ อิหยังสิมาแดดแต่มื้อนี้ก็ได้
ฮอดยามหนาวยังบ่หนาวเนาะยังบ่ลม
ฮะ
พี่น้อง
ยามหนาวก็ยังบ่หนาวอยู่จังวะโอ้ย
วันนี้สีแก้วเพิ่นสิร้องคู่กัน คือชื่อได้ไดนี่นะ
เอ้าสบายดีสบายดี แนะนำบ่าวสาวสุวรรณะเด้อสายาบ่าวสาวลูกข้าวเหนียว
อ่าช่องของเพิ่นบ่
แม่นแล้ว
ล้อตามคลอง
แบบ
สาวลูกข้าวเหนียวเนาะ
ภูลาภูล
ชุด ชุดใดีเจ้า
ผู้ล่าบ่
ร้องเพลงชุด
โอ้
เออเหรอ
ปกติกับน้องซุปเปอร์นี่เฮาก็พู้นแหละตั้งแต่ปีสองพันสิบสี่ สิบห้าพู้นแหละโอ้สายเข้าอยู่บ้านนี่
ต้องมาลอง
ต้องเบิ่งเนื้อเนื้อเขียนด้วย
แม่นแหละก็เลย
จะนำมากระพริบ
เดินทางครับ
อาจารย์กิบิลาบุรีเปิ้นสระบุรีขึ้นมาอีกแล้ว
สายงานจารย์สุพินพามเด้
แม่น
กับทีมงานพวกเขาละ
ทีมงานบ่เตี้ยวันหน้าแต่ก็บ่ทันเป็นบ่เตี้ยวันหน้า
บ่ทันเป็นบ่เตี้ยบ้านนาดอกมือคีย์บอร์ดนี่
แม่น
เขาเบิ่งเนื้อเขาเบิ่งเนื้อมัน
ทีมงานเก่าเฮา
สายันนะผม
เออแล้วก็ต่อมาปีสองพันสิบสี่
เออ
สิบห้าก็ได้เฮ็ดเพลง
อยู่ใช่แหละผู้ลา
หิ่งหอยเด้หิ่งหอยคอยหัก
เอาจะมันชื่อผู้
แล้วก็ห้องคู่กับ น้องซุปเปอร์นี่เนี่ย
แรกๆก็ทีมเพลงที่เฮาก็
เสียงกาว่าว่าอ่อนโอ้ยจังเลย
มีนกจันแวนเนาะ
แม่นแหละ
ก็ยังฮักสาวสนุมานบ่
เออชาวสนุมาน
สาวเขมราชพร้อม
เขมราชแล้วก็
ที่ไม่ใหม่
ใส่พี่แม่หมายแล้วก็ชาวกองปทุมวัน
แม่นอยู่หลายอยู่เนาะ
อ่า หลายหลายอยู่ได้หลายผลงานเพลงอยู่
มื้อนี้ก็แม่นมื้อนี้ก็ สายันลืมสัญญา
อืม
สบายดีสบายดี
ก็มีหน้ามาร่วมได้มื้อนี้
<laughs>
เพิ่นนี่ลืมสัญญาเลยเลยดอกเพิ่นนี่
สายัน สายันบ้านนา
เออ อืม
อ่าน
มาแล้วก็ทักทายไปแนะนำตัวเองกันจะบอกก็ได้เนาะ
สบายดี
แนะนำตัวเองเออที่ไปที่มา
คนที่ยังเราโดก
ก็ถือว่าพวกเราเคยร่วมงานกันแหละ
แม่นเนาะ
เออร่วมงานโอ้ย
เดี๋ยวเราลองบ่ผิดเราต้องเฮ็ดไปได้ลอง
อิเล็กทรอเล็กโทนตะกี้แต่ก่อนพบกันทับอิฐอยู่บ้านน้องแดงบุญอีหยังก็
แม่น
อิเล็กโทนตัวเดียวเล่นอยู่ในเฮือนอัน นะบ้านน้องแดงนะตะกี้
มันโดดเลยเนาะ
สุดชาวบ้านเวิร์นดังตะกี้โอ้ยชาวบ้านเวิร์นใครดังเหล่าดังตะกี้
แม่น อ่ะสิเฮ็ดเวียกกันพี่น้องเด้อ
เออ เออเอาเอาโอเค
อ่าสบายดี
ฮู้จักกันเล็กๆน้อยๆ
แม่น
แต่ว่าก็สิฮู้จักกันอยู่ดอกแนะนำ
ๆ
ศิลปินเฮาผ่านมาก็ได้เออแต่ว่ายัง
ทีมงาน ทีมงานบ่เตี้ยบ้านนา
มาโฟกัสมาแนะนำตัวเองเติมอีกเออ
หน้าตาก็พอเป็นพระเอกได้เด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> พระเอกหยังแหละ
เอกคือสินี่นี่สายันลืมสัญญาเป็นตัวตลกให้
อันนี้ก็บ่ธรรมดาได้นี่นะ
เก่ง
บ่ธรรมดาได้นี่นะไปแต่ตอนตลอดนำกันมาก็
สายันลืมสัญญา
แม่นแม่นแม่น
แต่ได้คือกันได้นี่ฮะมาช่วงหลังๆนี่
แม่น
ขึ้นไว้เลย
เก็บตัว
เออเก็บตัวเก็บไปไปไปมัน
แม่น
มีธุระมีเวียกมีงานก็ไป
อ่าขอบใจเด้อ
อ่า
สบายดีสบายด
ลานภู
ภูลาน
ี
อ่าโอเค
เด้อภูลาน
เอ้ยค่อยลอง
โอเค
ภูลาน
ถือ
เออ
ภูลีเนาะ
ภูลานภูล
อืมี
ร้อยจะนั่งตามพ่อใหญ่ไหม
บาลีลาบุรีเด้
ก็มันสิไปกระดานยังอีนั่นนะ
นั่งอยู่นี่ลูกนั่งอยู่ผมเด้อลูกเด้อ
พากันเว้านะ
ร้อยอยู่ผมเด้อลูกเด้อ
กำลัง
ลาตามคลองภูลานภู
ค้นคว้าบางเพลง
ก็เล่นลูกลูก
อืม
มามาเข้าสากมึงดู
cover
ดัง
มึงมุมก่อนนี่มันสิ
อืม
มันสิแดดเลยนี่
น้อง
มันแดดแห้งเลยได้ไหน
ที่ผู้
มามา
กิน
ยอด
มามุมนี่แหละมุม
บ่ได้ลูก
อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะเบื้องเบื้องหลังในการติดตั้งเครื่องเสียงในการติดตั้ง
เอาตัวไหนก่อน ปิดปิดเพลงก่อน
อ่าระบบ เนาะ
บอกเอาเพลงชุมเฮา
เออให้มันได้แล้วก็
สิ่ง
อยากจะค่อยเข้าสู่ตัวจริงเนาะ
เพื่อนแล้วว่าบ้านเนาะ
อืม
โอ้ยยัง
หิวน้ำหิวเขาใช้เขาบอกให้จะเอาน้ำมา
อยากขี่ควายอยู่
พี่คุยจิตรอเนี่ยนั่นอยู่ในหลุมเนี่ย
กิน
อ่ะลูกพี่
ไม่ยากหรอก
บ้านนาคักแน่เนาะ
แก้วน้ำมาแน่
ครับครับครับ
เจ้าลิ้นแน่เหรอบ่ลิ้นน้ำมันบอกนะบ่
อืม
เทิงกูและลิ้นอยู่เทิง
อ่า
น่ากินบ่บาง
เอาน้ำมา มันคืออยากห่างนี่แหละ
จุกแล้วบ่ทันได้กินข้าว
จุ๊บ
โอ้แดดแห้งได้เนาะ
อืม
แดดแห้งอีหลีได้นี่เลย
ใช้โทรศัพท์เฮานะ
อืมฮะอวยเข้ามาทางในพี่เลยพี่
ถ่ายเบื้องหลังให้แน่เฮ้ย
พี่อวยเข้ามาทางในเด้อครับมันแดดเด้อ
เออนี่แหละมุมนี่
แดดแห้งพี่เอามุมเข้า
ฮะ
การเข้ากล้อง
มาในพี่ นี่ให้มันเห็นมุมทางในเด้อ
อยู่วางกกวางดอกไม้กกดอกหักนี่แหละ
เออ มุมนอกบ่ได้ตอบแสงตะเวนโอ้จ้าแห้ง
พอหันนะ
เพราะเฮาบ่ทันได้
อ่าโอเคเนาะโอเคโอเค
ถ่ายแล้วจะไปปั้น
อันนี้เบื้องหลังเบื้องหลังเนาะพี่น้องเนาะอ่าจังค่อยเบิ่ง
ห้องก็หิวข้าว
อ่า คลิปเต็มหรือว่าคลิปตัวจริงอีกอันนี้แม่น
การจะกินข้าวก็ย้านท้องผูก
เอ่ออันนี้แม่นคลิปอันน่ะ
ถ่ายตัวนี้
เบื้องหลังหรือว่าเตรียมพร้อมในการนั้น ถ่ายทำตัวจริงเนาะ
ไปแล้วบัด
ถ่ายลีนี่แหละ
ไอ้ลิ้นนี่
อืมอืม
เออ
แคปเอาก็ได้แล้ว
อวยอวยหน้าอวยหน้าใส่กันมาด้วยเช้าเช้าอวยหน้ามา
อืม
นั่นนี่บ่
ส่งนี่ก็คือ
อืม
อืมทรงนี้ก็
นี่ไงยันน้อง
ได้บ่
ถ่ายเครื่องโตเนาะ
เลือกเขา
หึ
เครื่องโตเนาะ
เครื่องโตบ่
อืม
เครื่องโต
เออเครื่องโตไม่ได้ก็ได้
เครื่องโตพอเขาหนุ่งส่งปอๆนะลง
สองชั่วโมงเช้า
ครูพระนางเด้อนี่พ
ตามเขา
สุบัน
ี่น้อง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเขา
เจ้าก็กดเราเด้อฮะ
อืมกดแล้ว
กดเองก็ได้
กดแล้วบ่
อืม
อืม
มันแดงขึ้นแล้วเด้อ
แดงกันแล้วบ่
อืม
เดี๋ยว
ครู
ได้แล้วบ่เพลง
บ่าวครูนาง
หนึ่ง
เออแล้ว
เด้อนี่
สองสามสี่สามหรือเปล่า
เออ
หนึ่งสองสาม
พระเอกหมอลำก็คือดาราหนังก็ได้ นางเอกก็นางเอกก็พุ่นแหละ เมืองไชภูทองพุ่นละ บัดพระเอกกับปัจจุบันมันนี่เมืองอันสองคอน
ขอสุดท้าย การบ่พอพระเด้อยังได้ยินเสียงเพลง
อืม
อย่าไปขอทางนั้นได้
อ้ายนี่ฮักเจ้าหลายเด้อล่ะ แต่บ่มีปัญญาสิไปแข่งเขา ตระกูลของอ้ายเป็นเพียงชาวนามาเต่า บ่รวยคือเขา ย้านเจ้า
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องยังบ่ออก
บ่ต้อง การ
มันเต็มเลยค่ะ
บ่บ่ได้อะไรหลักออกออกเว้ย
เป็นจั่งใด
ห้องออกอยู่ ถ้ามันจะออกมันจะออกเอง
เออ เอาใหม่เด้อ
โฆษณาค่ะมีอะไรให้
ยังบ่ผ่าน <laughs> เออ
สอง
ตัวนั้นตัวนั้น
จะไปอยู่ทางหนา
เนี่ยนี่มันสิยากนี่
เป็นเบื้องหลัง
ก็ได้จะไปอยู่ทางหนาก็ได้ทางหลังไอ้บางนะ
พี่น้องมัน ยากอันนี้แหละ
อืม
เออให้เอาโหลดไอ้บางนะ บ่เป็นหยัง เดี๋ยว
เอาใหม่เด้อเอาใหม่ เนี่ย
เอา อืมฝากอยู่แล้ว
<laughs> นี่ยังมาถามนำ
อืม
มีลำโพง เดี๋ยวตอนจบเพลงกันเริ่มใหม่ให้พี่น้อง
ได้บ่ มันเป็นอะไรบ้างหั่นน่ะ
มันบ่บันทึกนะมันก็เลยบ่มเอ
เออ
มันมันหลายเอแล้วมันสิบ่บันทึก โปรแกรมก็คือเป็นห้องโหลดแล้วที่เชื่อพวกมันสกิป
คือว่าเห็นเรา
เราว่า
เด้อ
อ๋อไปจักนำ
บ่
เด้อ
มา
อืมเอา
สิกินเนาะกับเรา
บ่เอาอยู่
เอออยู่ที่ใกล้ๆกันอยู่ห่างกันเป็น
อืมอืมอืม
อย่าตู
โอ้
เออเออเอาเอาเอยืนอยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวได้ มือกีตาร์มาอยู่เนาะก็ได้มือกีตาร์มาสโลให้ใช้เยอะมือกีตาร์ขึ้น เราก็ตา อ่า
อ้ายนี่ฮักเจ้าหลายเด้อ
โอ้ใส่ตุ้มกันดัง
ล่ะ
กลาง
แต่บ่มีปัญญาสิไป
เอาเจนาก่อนเจนาก่อนเรื่อยๆเจนาก่อน
แข่งเขา ตระกูลของอ้ายเป็นเพียงชาวนามา เต่า
ใส่อารมณ์ใส่อารมณ์
บ่รวยคือเขา ย้านเจ้า บ่ต้องการ
ไอ้ติดยัง
เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่
บ่รวยคือจนปานใด
ไปไป
ก็บ่สำคัญ ขอเพียงอ้ายมั่นคงซื่อตรงต่อกัน ให้อ้ายขยัน สร้างความฝันสองเฮา
เขามาจีบน้องทุกวัน เขาคนนั้นดีกว่า เบิ่งแล้วเหมาะสมเจ้าหลายยันน้องเลือกเขา
น้องบ่เคยคิดเปลี่ยนใจ ยังมั่นคงในฮักของเฮา บ่เคยแบ่งใจให้เขาเข้ามาครอบครอง
ได้ยินคำเว้าน้องอ้ายดีใจแน่ ที่ยังช่วยดูแลความฮักเฮาสอง
ก็เพราะอ้ายเป็นคนสำคัญของน้อง ความฮักเฮาสอง ขอให้คองคู่กัน
เลือกก็คือเด็กๆอยู่พี่น้องเป็นไง
เขามาจีบน้องทุกวัน
ละคร
เขาคนนั้นดีกว่า เบิ่งแล้วเหมาะสมเจ้าหลายยันน้องเลือกเขา
น้องบ่เคยคิดเปลี่ยนใจ ยังมั่นคงในฮักของเฮา บ่เคยแบ่งใจให้เขาเข้ามาครอบครอง
ได้ยินคำเว้าน้องอ้ายดีใจแน่ ที่ยังช่วยดูแลความฮักเฮาสอง
ก็เพราะอ้ายเป็นคนสำคัญของน้อง ความฮักเฮาสอง ขอให้คองคู่กัน
อ้ายจะสร้างความฝันคอยวันคู่น้อง ขอบใจเด้อเนื้อทอง
เลี้ยวเบื้องหน้ากันนะ
ที่น้องเลือกอ้าย
จบแล้วพี่น้องจบเพลง
อืมจบเพลงแล้วพี่น้องเด้อ
ชื่อเพลงอะไรถ้า
อืม
ได้บอก
ถามมันชื่อเพลงอะไรบอก
บ่จื้อเนื้อ อยากหัวเด้อไม่อยากนะก็ได้อันแล้วเราก็ลองอีกอันนั้นตัดเอาก็ได้ดอก
มันจะชื่อเนื้อมันก็ดูกระตัด
ลองอีกเทื่อหนึ่งแล้วก็จะว่าเห็นแต่ห
การไปรอบหนึ่ง <laughs> ไม่เป็นยังได้เลย
ีตาเหี่ยวก็บ่จัก ลองไปลองอยู่ป่า
เออเอา
บ่อยากหัวเด้
ไปเนี่ย
เบิ่งขึ้นก่อน
พอสักวันเสร็จสุดพักวัน
อยากเอาไหม
มาหามันก่อน